สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันพฤหัสที่ สิบสาม พฤศจิกายน แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ จัดส่งรอบวันนี้ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะจ๊ะ ค่าส่งนะคะ หนึ่งต้นถึงสองต้น ค่าส่ง ห้าสิบ บาท รับ สาม ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาท ไม้อยู่ไซส์กระถาง หก นิ้วค่ะ งานส่งของเราเป็นงานส่งทั้งกระถางนะคะ แพ็คส่งให้ทั้งกระถาง มีป้ายเขียนชื่อบอนติดไปให้ทุกต้นนะคะ เขียนด้วยปากกากันน้ำอย่างดี สนใจบอนสีต้นไหนโทรหา แม่ค้านะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอด้านล่างตรงนี้เลย เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ใช้หนึ่งเบอร์ เบอร์เดียวถ้วนเลย สะดวกโทรกดโทรได้เลย หรือว่าใครถนัดพิมพ์ไลน์นะคะ ไม่อยากโทรอยากพิมพ์ไลน์คุยกันมากกว่าก็แอดไลน์แล้วก็ส่งสติกเกอร์ทักทายเข้ามาหรือพิมพ์รายละเอียดเข้ามาได้เลย สนใจต้นอะไรสะดวกเป็นโอนหรือปลายทาง แม่ค้าเห็นข้อความแล้วจะได้ทำการสรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ คลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ อันนี้มีชื่อว่ากิตติมาศนะจ๊ะ กิตติมาศเจตจิรานะคะ กิตติมาศเจตจิราเอาไปหนึ่งร้อยบาท ราคาย่อมเยาใส่ฟอร์มนี้ขึ้นแบบขึ้น แปด นิ้ว เก้า นิ้วก็ล้นๆเลยนะคะ แม่ค้าขายไม้ราคาหลักสิบหน่อยๆ หลักร้อยนิดๆเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตงดต่อรองนะลูกค้า สามต้นแม่ค้าก็ส่งให้ฟรีอีกไม่ได้มีค่าส่งและงานส่งเป็นทั้งกระถางอีกนะคะ พิจารณาราคาในคลิปได้เลยขอเป็นราคาตามนี้นะคะ ไม่ได้มีส่วนลดอะไรใดๆแล้ว ขอให้แม่ค้าไว้เป็นค่าส่งบ้างนะจ๊ะ ราคาถูกที่สุดปกติกิตติมาศนี่เขาขายกันก็หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วอะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไซส์นี้นะคะ แม่ค้าเอาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นรบกวนลูกค้าดูและพิจารณาราคาในคลิปได้เลย สนใจถูกใจค่อยทักหากัน แต่ถ้าว่ายังไม่ถูกใจไม่เป็นไรลูกค้าค่อยดูไปเรื่อยๆนะคะ ราคาตามนี้เลยนะ ทุกต้นนะจ๊ะ เอากิตติมาศหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นมีสองต้นด้านหลังตรงนี้เป็นชายชลนะคะ ชายชลป้ายสวยๆแบบนี้เลย เอาไปแปดสิบเก้าบาท มีสองกระถางนะคะ แปดสิบเก้าบาท ไซส์กระถางหกนิ้วและก็ส่งทั้งกระถางด้วยนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาล มีสอง สองไซส์นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งต้น เป็นไซส์ต้นเดียวนะคะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้วก็อันนี้เป็นต้นมีหน่อ มีหน่อนะคะ หน่อใหญ่หนึ่ง แล้วก็หน่อเล็กอีกสักหนึ่งเนาะนะคะ อันนี้ขออยู่ที่สองร้อยสามสิบนะคะ มีหนึ่งร้อยแปดสิบกับสองร้อยสามสิบนะคะ หนึ่งเดียวในจักรวาล ยิ่งโตยิ่งสวยสวย ถัดมาตรงนี้มีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วขอที่แปดสิบเก้าบาทนะคะ มีสองต้น ถัดมาด้านหลังตรงนี้มีสี่ต้นเท่านี้เลย เหนือดวงนะคะ เหนือดวงขอต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะ เขาขายกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด นะคะ ไซส์ฟอร์มนี้นะคะ บางพื้นที่ยังสองร้อย up อยู่เลยนะจ๊ะ เหนือดวงนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีทั้งหมดสี่ต้นนะคะ มีสี่ต้น หมดรุ่นต้องรอรุ่นใหม่โตนะคะ หมดสี่ต้นนี้ก็หมดแล้วนะ ขยับมาตรงนี้มีชื่อว่าเทราปตีนะคะ เทราปตีหน้าสวยๆเปิดๆแบบนี้เลย เอาไปเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เทราปตี แล้วก็ตรงนี้เป็นไม้เหลืองนะคะ อ่า ชื่อว่าเกสรภูมิลินนะคะ ป้ายมาสวยๆ เม็ดชมพูกัดลอยขึ้นมาแล้วนะคะ เกสรภูมิรินเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ มีหนึ่งต้น ด้านนี้อึ่งสยามจ้า เจริญเติบโตมาหนึ่งต้น <laughs> หมดรุ่นไปแล้ว อันนี้หลงอยู่อีกต้นหนึ่งนะคะ อึ่งสยามขอที่เก้าสิบเก้าบาทละกันนะคะ มีต้นเดียวนะ หน้าสวย แล้วก็อันนี้เป็นกาคาบพริกจ้ะ ป้ายสวยๆเลย หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะ มีทั้งติดด่างติดป้ายแบบนี้สวยมาก เพชรติวานนท์นะคะ ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นไม้ป้าย เป็นไม้ทำยาก ทำไมราคาไม่เท่ากัน ถ้าไม้กัดสีทั่วไปราคาถูกจ้ะ เพราะผ่ามากี่ชิ้นมันก็จะได้หน้าเนี้ยหน้าเดียวกันหมด แต่ถ้าเป็นไม้ด่างไม้ป้ายราคามันจะแพงกว่า เพราะเวลาทำจำนวนออกมา บางทีมันไม่ได้หน้าที่สวยเลย บางทีมันก็ไม่ด่างเลยนะคะ ราคามันก็จึงไปเป็นตามเรทตามหน้าไม้แบบนี้นะคะ เผื่อบางท่านสงสัยทำไมต้นนี้ถูกต้นนั้นแพง อยู่ที่ความทำยากทำง่ายของไม้ด้วย แล้วก็ความหายากของไม้ณตอนนั้นๆด้วยก็เป็นไปตามนี้นะจ๊ะ แต่ของแม่ค้าหลักสิบหลักร้อยเท่านั้น ต่อให้ขึ้นร้อยก็ร้อยหน่อยๆนะคะ ไม่ ไม่มี ไม่มีเกินไปกว่านี้นะคะ แล้วก็ ซี เอฟ ครบสามต้นจัดส่งให้ฟรีนะคะ หนึ่งต้นถึงสองต้นก็ส่ง มีค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้ารับสามต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีปลายทางบวกเพิ่มแค่ยี่สิบบาทนะคะ ต่อบ้านนะจ๊ะ อามาถัดมาตรงนี้มีชื่อว่าเศรษฐีปีชวดหน้าสวยมาก ด่างฮาร์ปฮาร์ปฮาร์ปแบบนี้เลย สวยจริงๆนะคะ เศรษฐีปีชวด ขออยู่ที่หนึ่งร้ อยสามสิบ นะคะ หนึ่งสามศูนย์นะ เศรษฐีปีชวดสวยจริงๆนะ สวยทุกใบนะคะ นี่ฮาร์ป ขีดครึ่ง เหมือนใครระบายสีครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลย สวยไหม ธรรมชาตินะคะ เนี่ยเราไม่ได้ไปเอาดินสอสีหรืออะไรมาวาดมาเขียนนะ ไม่ได้ใส่กราฟิกคอมพิวเตอร์ใดๆเลยนะ ธรรมชาติล้วนๆนะคะ เศรษฐีปีชวด หนึ่งร้อยสามสิบบาท มีแค่สองต้นนะ แล้วก็อันนี้เป็นเหลืองเพชรอุทัย เหลืองเพชรอุทัยเอาไปแปดสิบเก้า โตขึ้นกัด ลายสีแดงขึ้นมาเต็มใบเล็กๆจะดูออกเป็นเขียวอมเหลือง โตขึ้นเนี่ยริ้วเนี่ยเริ่มมาแล้วเห็นปะ สีแดงจะขึ้นเต็มแถบทั้งใบเลยนะคะ เหลืองเพชรอุทัยแปดสิบเก้าบาท อันนี้เป็นดาราประกายแสงนะคะ หน้าสวยเลย หน้าสวยเลยนะคะ ต้นนี้ขอเก้าสิบเก้านะ หน้าสวยมาก มีต้นเดียวนะคะ อันนี้อสงไขยจ้ะ อสงไขยนะคะ ก็ขออยู่ที่แปดสิบเก้าแล้วกัน เอาไปแปดสิบเก้านะคะ อสงไขย นี่ต้นนี้ม่วงมงคล นี่ไม้ตัวนี้ห่างหายจากวงการไปนานนะคะ มันสวยนะ ม่วงม่วงมงคลเนี่ย ตั้งต้นแม่ไว้เก็บดอกเก็บเกสรนะ เอาไว้ผสมกับตัวอื่นก็สวยนะนะคะ ม่วงมงคลนะคะ กระถางนี้เอาไปแปดสิบเก้าบาท มีกระถางเดียวนะคะ ถัดมาตรงนี้ชื่อว่าเยี่ยมตะวัน เยี่ยมตะวันโตขึ้นเปิดกระดูกใบขยายเห็นเส้นลวดลายสวยมาก ป้ายด้วยนะคะ เยี่ยมตะวันกระถางนี้ขอแปดสิบเก้าบาทนะคะ ถัดมาตรงนี้ชื่อว่าอุสามณี อันนี้เป็นไม้กัดสี รอโตจนแบบว่าเริ่มลงหัวใบแก่นะคะ เขาจะเปิดหน้าออกเป็นสีออกเป็นขาวแดงเลย ขาวกระแดงสีเขียวพวกนี้ก็จะหมดไปเหลือแต่เป็นลายกระดูกฝอยๆนะคะ อุสามณีนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ แปดสิบเก้าบาทนะคะ มีหนึ่งต้น ถัดมาตรงนี้ชื่อว่ามงคลสยามเป็นไม้ป้าย ไม้ตัวนี้ทำยากมากถึงมากที่สุดนะคะ อันนี้ อันนี้สวยเลยฮาร์ปติดกันมาสามใบเลยเห็นไหม มงคลสยามกระถางนี้ขอหนึ่งร้อยบาท นะคะ หนึ่งร้อยบาทราคาย่อมเยาแบ่งปันกันเลี้ยง ถัดมาตรงนี้ชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชรกระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ เป็นตัวแผลงนะคะ ตัวแผงหน้ามันสวยออกได้หลายมิติ ด่างขาว ด่างชมพู ด่างส้ม ด่างแดง อมม่วงก็มีนะคะ แล้วแต่เขาจะเปิดมาหลายสีสันเป็นสายรุ้งได้เลยทีเดียวนะคะ อ่า มณีล้อมเพชรแผลงเนาะ หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นเจ้าสาวนะ ป้ายสวยๆเลย เจ้าสาวขอที่เก้าสิบเก้าบาท สวยมาก ชั้นฟอร์มสวย ป้ายสวยนะคะ เก้าสิบเก้าบาท เจ้าสาวมีสองต้นนะคะ เรียบร้อยจ้ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้เลย ถูกใจต้นไหนนะคะ โทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ ราคาหลักสิบหน่อยๆ หลักร้อยนิดๆ ลูกค้างดต่อรองนะ นะจ๊ะ ดูพิจารณาเสร็จก็ สนใจรับกับแม่ค้าได้เลย สามต้นก็ส่งให้ฟรีลูกค้า แม่ค้าแทบจะไม่ได้เหลืออะไรแล้ว ราคาแบ่งปันกันเลี้ยงนะคะ ค่าส่งแม่ค้าก็ไม่ได้สิทธิ์ส่งฟรีจากไปรษณีย์นะ แม่ค้าเสียค่าส่งอยู่แล้ว แต่จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าก็คือ ซี เอฟ ครบ สาม ต้น แม่ค้าจัดส่งให้ฟรี ไม่ได้คิดค่าส่งแต่อย่างใดนะคะ ปลายทางที่เก็บ ยี่สิบ บาทเป็นค่าธรรมเนียม เพราะเวลาไปส่งปลายทาง ลูกค้าจ่ายเงินให้พี่เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ใช่ไหม เขาก็ไม่ได้โอนให้แม่ค้าโดยตรงนะคะ ต้องเข้าระบบของ wallet ของไปรษณีย์ไทย เวลาเราไปเบิกถอนออกมา มันก็มีหักค่าเปอร์เซ็นต์กับค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ มันก็จะเป็นการใช้บริการเขาตรงนั้นก็จะต้องมีหักนิดๆหน่อยๆแม่ค้าก็ขอกับลูกค้านิดๆนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ <laughs> นะจ๊ะ สำหรับท่านใดที่โอนก็คือไม่มีอะไรบวกเพิ่มนะคะ ก็คือสามต้นส่งฟรีให้เลยนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้ะ มีความสุขนะคะ สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า